ไปนำเนาะจ้ะคุยแบบหัวอกคนไกลบ้าน แบบไอ้คนไทยในต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักของแม่ยายดาทุกๆคนเด้อจ้ามื้อนี้แม่ยายดาก็สิพามากินเพื่อสุขภาพเนาะจ้ะเนาะกินผักใบเขียวกับผักไอสี นี่จ้ะแครอทสีส้มเนาะจ้ะเนาะเพื่อเพิ่มวิตามินโปรตีนให้กับร่างกายของเฮาเนาะจ้ะเราหลังจากปั้นน้ำปั้นแล้วแม่ยายดาก็สิชวนชวนชวนคุยเด้อจ้ะคุยสัพเพเหระเด้อจ้ะตามสไตล์เมียฝรั่งเนาะจ้ะเนาะตามสไตล์ชีวิตการอยู่เมืองนอกเนาะจ้ะชีวิตในอเมริกาถามข่าวสารทุกข์สุขดิบของเพื่อนๆทุกๆคนนั่นแหละจ้า เดี๋ยวเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะจ้ะเนาะเฮามาปั่นกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า กินเพื่อสุขภาพเนาะจ้า
เพื่อนๆจ้า ในผักเคลหรือว่าไอราชินีแห่งผักนี่เนาะจ้ะก็จะมีวิตามิน เอ จ้า มีวิตามิน บี มีวิตามิน ซี แล้วก็ยังมีวิตามิน เค สูงนำจ้า มีธาตุเหล็กพร้อม มีสารแคลเซียม มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง มีสารที่ชื่อว่าโฟเลตซึ่งช่วยบำรุงสมองจ้า แล้วก็ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กระดูก มีกรดไขมันต่ำ แล้วก็มีโอเมก้า ในแครอทก็จะมีวิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆ ดังเช่นว่ามีสารเบต้าแคโรทีน มีวิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน ซี วิตามิน อี มีธาตุแคลเซียม มีธาตุโพแทสเซียม มีธาตุฟอสฟอรัส มีธาตุเหล็ก และก็มีสารที่ชื่อว่าฟอสคารินอนด้วยจ้า ช่วยบำรุงร่างกายอย่างดีเลย แล้วก็สามารถนำประกอบอาหารได้หลายชนิด อย่างเช่นว่าต้ม แกง ผัด หรือว่าแม้ตั้งแต่ว่าคั้นน้ำกินสดๆ กินสดๆก็ได้ ใส่สลัดก็ดีจ้าเพื่อนๆจ้า
น่าจะเพื่อนๆจ้ากับปั้นเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้านี่ แต่ว่าฟองเยอะเด้อจ้าเพื่อนๆจ้าฟองเยอะ ฟองอากาศเนาะจ้าเนาะความเข้มข้นของแครอท กับผักเคลเนาะจ้าอุ้ยวิตามินล้วนๆเด้อเพื่อนๆจ้านี่วิตามินล้วนๆเลยแต่ว่าก่อนอื่นต้องตักฟองออกจักหน่อยค่ะสันติดมุมปากเป็ดเนาะจ้า เพื่อนๆจ้าไอ้ฮู้ว่าอันการปั้นนี่ เครื่องนี่สิมีปัญหาอันนิดหนึ่งเลยจ้ะ คือตรงล่างเครื่องนี่คิดว่าได้หลายคนที่สิปั้นนี่ล้างเครื่องจะบ่ค่อยอยากล้างเนาะจ้ะแต่ว่าไอ้กากนี่เราสามารถเอาไปเฮ็ดไอ้ ปุ๋ยหมักก็ได้เด้อจ้ะหรือว่าสามารถไปดัดแปลงเฮ็ดแบบอื่นก็ได้แล้วแต่ตามใจชอบเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าสำหรับดาตอนนี้ดาจะเอาใส่ปุ๋ยเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักเนาะจ้ะเพื่อบำรุงพืชบำรุงผักของเฮาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเครื่องออกก่อนเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ อึ๊บ ได้ยินเพื่อนๆหลายๆคนว่าอุ้ยปั่นก็อยากปั่นอยู่แต่ว่าย่ำล้างเครื่องน่ะนะบ่อยากล้างว่าซั่นแม่เพื่อนๆเอ้ย <laughs> อันนี้ก็เลอะเทอะจักหน่อยเดี๋ยวดาค่อยมาเก็บเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเฮาไปกินก่อนดีกว่าจ้า แช่ใส่แก้วเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเพื่อนๆจ้า น่าทานบ่เพื่อนๆว่าไปนำกันเลยจ้าเพื่อนๆจ้ากับปั้นเรียบร้อยเนาะมาดื่มกันจ้าเพื่อนๆอืมรสชาติของผักเคลกับแครอทนี่กะ ไม่อยากเกินไปเด้อจ้า โอเคอยู่สำหรับดาเนาะจ้ะเนาะรสชาติของผักเต็มๆเลยแครอทก็จะมีรสหวานนิดนึงเนาะจ้า นี่เป็นการกินเพื่อสุขภาพเนาะจ้ะเนาะดื่มเพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพที่ดีเนาะจ้ะและเป็นการบำรุงวิตามินโปรตีนและก็สารอาหารที่สำคัญให้กับร่างกายของเฮานำเนาะ ของดานี่ชอบหลายจ้ะรสชาติคิดว่าเป็นรสชาติที่ดีเนาะจ้ะกะขอมาบอกถึงเรื่องของเนี่ยฝรั่งคนอยู่เมืองนอกเนาะจ้ะเนาะคนอยู่เมืองนอกเมืองหน้าเนาะจ้ะช่วงนี้กะ หิมะก็ยังตกอยู่จ้าแล้วก็อากาศก็ยังหนาวเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าทางเมืองไทยก็คือสิอากาศร้อนเราดาโดนเราจะเพื่อนๆเอ่ยอยู่ได้สิบสามปีเนาะจ้ะความขึ้นฮอดบ้านมีบ่มีเต็มร้อยเลยจ้าไม่อยากบ้านบ่ได้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าถ้าจังไดได้ล่ะจ้าก็ได้แต่ขึ้นฮอดเนาะจ้ะเนาะฮอดแม่อยากให้แม่เพิ่นกินเพื่อสุขภาพแบบนี้เนาะจ้ะขึ้นฮอดลูกฮอดหลานเนาะจ้ะเว้าแล้วดาก็มีหลานสองคนจ้ะดื้อเนาะจ้ะผู้ใหญ่ก็อายุสิห้าขวบแล้วจ้าเพื่อนๆจ้าขึ้นฮอดแม่เนาะจ้ะหากอยากอยู่บ้านแล้วก็สิได้เฮ็ดแบบนี้ให้แม่เพิ่นกินเพิ่นดื่มเนาะจ้ะเพื่อสุขภาพของเพิ่นจะได้ดีเฮ็ดจังไดได้เนาะจ้ะเฮาอยู่บ้านบ่ได้เฮาก็ต้องได้แต่ส่งความคิดฮอดไปหาเนาะจ้ะเนาะนี่ดีแน่เนาะจ้ะโลกอินเทอร์เน็ตก็เฮ็ดให้ได้เว้าได้คุยกันเนาะกินเพื่อสุขภาพแบบนี้กิน อาหารที่ไอดีร่างกายเนาะจ้ะเนาะก็คือจะดีเนาะจ้ะแต่ว่า กะเฮ็ดให้เพิ่นกินบ่ได้ก็ได้แต่ส่งความคิดฮอดไปให้เนาะจ้ะ สำหรับตัวไอ้แม่ยายดาเองนี่ก็โอ้แฮงอยู่ไกลบ้านไกลเมืองก็พยายามเข้มแข็งพยายามรักษาสุขภาพให้ดีเนาะจ้ะเพราะว่ามื้อใดมื้อหนึ่งสิได้เมือยามบ้านเนาะจ้ะก็อยาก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 เมือยามบ้านอยากเมือยามแม่ อยากเมือยามลูกยามหลานเนาะจ้ะเนาะแม่เพิ่นไปเลาะไปเที่ยวนำโดนแล้วล่ะเพื่อนจ้าสิสามปีแล้วบ่ได้มื้อนี้ก็สิขอเน้นการกินไปนำคุยไปนำเนาะจ้ะคุยแบบหัวอกคนไกลบ้านแบบไอ้คนไทยในต่างแดนเนาะจ้ะเนาะคนไทยในอเมริกามีผู้ใดอยู่อเมริกาแน่จ้าขอเสียงแน่แต่ว่านางก็ คิดว่าก็จะมีทั่วโลกเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆในโซเชียลมีเดียนี่ มาจากทิศทางใดแน่จ้าแนะนำตัวแน่เด้อจ้า แม่ยายดานี่อยู่มิชิแกนเนาะจ้ะเนาะมิชิแกนนี่ก็จะอยู่ใกล้กับไอ้ดีทรอยต์เนาะจ้ะสองชั่วโมงครึ่งประมาณขับรถไปดีทรอยต์แล้วก็สองชั่วโมงครึ่งขับรถไปชิคาโกเนาะจ้ะเนาะ หากจะไปเยี่ยมแคนาดาก็สามารถไอ้ขับรถไปดีทรอยต์แล้วก็ ขับรถข้ามข้ามแม่น้ำเนาะจ้ะไปแคนาดาได้แต่ว่านางบ่ทันเคยไปจ้ะคิดว่ามื้อใดมื้อหนึ่งก็จะไปอยากไปอยู่เนาะจ้ะเนาะแต่ก่อนก็คาแต่เฮ็ดแต่เวียกเนาะจ้ะบ่ได้มีเวลาไปไสแต่ว่าอนาคตคิดว่าอีกขึ้นก็สิได้ไปเยี่ยมไปเที่ยวอยู่ดอกเนาะจ้า เชียดๆจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่ก็จะดื่มให้ดื่มให้ดื่มให้เบิ่งเห็นๆเนาะจ้ะเนาะ ว่าเฮ็ดเฮ็ดเองกินเองปั้นเองเพื่อสุขภาพที่ดีเองเนาะจ้ะ ก็อยากให้คนอื่นเฮ็ดนำเนาะจ้ะเพื่อสุขภาพของเพื่อนๆจะได้ดีคือกันแต่ว่าคิดว่าเพื่อนๆทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองที่แบบแตกต่างกันไปเนาะจ้ะเนาะก็เอามาแชร์กันเด้อจ้าผู้ใดมีวิธีอย่างดีๆก็เอามาแชร์มาแบ่งมาปันกันเนาะจ้ะเนาะการสิได้สุขภาพดีไปนำกันจ้ะบ่แม่นหยังเนาะ อย่างตัวแม่ยายดานี่แม่นอายุตัวเองจะเป็นแม่ใหญ่แล้วแต่ว่าตัวเองก็อยากมีสุขภาพที่ดีอยู่ก็อยากให้เพื่อนๆคือกันเนาะจ้ะมีสุขภาพที่ดีๆไปนำกัน กินดีอยู่ดีมีสุขเนาะจ้ะเนาะร่างกายของเฮาชีวิตของเฮาตัวเฮาเองเป็นคนลิขิตแม่นบ่จ้าเอาหยังใส่เข้าไปเฮาก็ได้แบบนั้นเนาะจ้ะเนาะ อืม แต่ว่าอันคันแม่นผู้กินยากเด้อจ้าก็ขอแนะนำอย่าลืมใส่น้ำอ้อยหรือว่าใส่น้ำผึ้งเด้อจ้ามีน้ำผึ้งสดๆนั้นแฮ่งดีเพราะว่าน้ำผึ้งก็จะมีวิตามินมีโปรตีนมีสารอาหารบำรุงเข้าไปอีกเพิ่มให้กับร่างกายของเฮาเนาะจ้ะแต่ว่าสำหรับแม่ยายดาเองนั่นน่ะก็ มีน้ำผึ้งอยู่แต่ว่าพยายามเลี่ยงหวานเนาะจ้ะ เลี่ยงหวานจักหน่อยแต่ว่าคันอันใดกินยากอีหลีก็สิอันใส่น้ำผึ้งคือกันจ้า เบิ่งนะแม่ยายดากินใกล้สิเบิดแล้ว กินแล้วก็อิ่ม แบบว่าไอ้วิตามินโปรตีนล้วนๆเนาะเฮ็ดให้อิ่มจ้ะมีแต่แต่น้ำแต่ว่าก็เฮ็ดให้อิ่มคือกันก็กินข้าวเนาะจ้ะ แต่ว่าเว้าแล้วเพื่อนๆได้หยังเนาะกินกับข้าวมื้อนี้จ้ะเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อจ้าฝากไว้ใต้คอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อได้หยังกินแน่จ้าละมีผู้ใดมีเคล็ดลับดีๆอิหยังก็อย่าลืมมาแบ่งปันมาแชร์กันเด้อจ้า เนี่ย นี่ยายดาก็กินเบิดแก้วเลยเพื่อนๆเอ่ย ขออนุญาตวางแก้วเนาะจ้ะเนาะ ก็คิดว่าได้เว้าได้คุยเนาะจ้ะเนาะตามสไตล์หัวอกคนอยู่ไกลบ้านคนไทยอยู่ในอเมริกาชีวิตคนในไทยในต่างแดนเนาะจ้ะ กามาเว้ามาคุยกับเพื่อนๆทุกๆคนแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆทุกๆคนจะมีแต่ความสุขเนาะจ้ะเนาะอย่าลืมเด้อจ้าเพื่อมิตรภาพดีๆเนาะจ้ะเนาะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็จะได้รู้จักกันไปโดนๆเนาะจ้ะไปนำกันโดนๆฮักกันแพงกันคู่คู่คู่คนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้มีดาขอจบซ้ำนี่โชคดีมีชัยทุกๆคนจ้า สวัสดีจ้า